พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายความดวงรัตน์ครับทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ และทนายวิถีพุทธนะครับผมวันนี้นะครับจะให้ความรู้เกี่ยวกับพรบล้มละลายนะครับจากที่ผมให้ความรู้ไปข่าวเลยที่แล้วนะครับผมเกี่ยวกับ ลูกหนี้มีหนี้สินล้นพ้นตัวว่าศาลจะ พิพากษาให้ลูกหนี้เป็นบุคคลล้มละลายหรือไม่นะครับผม อยู่ขั้นตอนที่ลูกหนี้นะครับผมรายงานทรัพย์สินต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์แล้วการรายงานตัวนะครับผม แต่วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการที่เจ้าหนี้ นะครับผม ทั้งหลายที่เป็นเจ้าหนี้ผู้เป็นโจทก์นะครับผมที่เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้อยู่ที่ไม่สามารถฟ้องคดีแพ่งได้นะครับผมเนื่องจากคดีทุกอย่างเข้าสู่กระบวนการล้มละลายนะครับ ตามคำสั่งของศาลล้มละลายนะครับผมซึ่งเป็นศาลพิเศษนะครับผม การประชุมเจ้าหนี้นะครับตามมาตรา 31 นะครับตามพรบล้มละลายนะครับเมื่อศาลได้มีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ ลูกหนี้เด็ดขาดแล้วแสดงว่า ศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ลูกหนี้เด็ดขาดแสดงว่า กระบวนการล้มละลายเริ่มแล้วครับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เริ่ม ประชุมเจ้าหนี้โดยเร็วสุดนะครับผมเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เป็นประธานในที่ประชุมนะครับ ก็จะกล่าวในที่ประชุมว่าเลยว่าจะยอมรับ จากดูจากทรัพย์สินลูกหนี้แล้ว ตามมาตรา 31 นะครับประกอบมาตรา 33 นะครับผม ตามพรบล้มละลายนะครับว่าจะยอมเจ้าหนี้ทั้งหลายนะครับจะยอมรับคำขอประนอมหนี้ ของลูกหนี้หรือควรให้ศาลพิพากษานะครับผม แล้วก็ในที่ประชุมนั้นก็จะปรึกษารายละเอียดเกี่ยวกับการจัดการทรัพย์สินของลูกหนี้นะครับผม เจ้าหนี้ที่มาประชุมนะครับต้องเป็นเจ้าหนี้ที่ ยื่นคำขอการชำระหนี้ไว้ก่อนที่จะมีการเรียกประชุมนะครับผม ไม่น้อยกว่า1 ใน 4นะครับผม ในการเรียกประชุมนะครับผม ถามต่อนะครับเมื่อเจ้าหนี้เรียกประชุมแล้วนะครับผม สิ่งที่เป็นผลตามมานะครับผม มติในที่ประชุมให้ถึงเสียงข้างมากนะครับผมและกรรมการเจ้าหนี้ต้องมาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของที่เป็นองค์ประชุมนะครับผม ก็คือมติที่ ถือตามเสียงข้างมากนะครับผม ที่จะให้ลูกหนี้ล้มละลายหรือมีการประนอมหนี้ แก่ลูกหนี้ตามพรบล้มละลายนะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับศาลท่านก็จะมีการไต่สวนโดยเปิดเผยตามมาตรา 42 เราจะเห็นว่าเมื่อมีการประชุมเจ้าหนี้เป็นครั้งแรกเสร็จแล้วนะครับผมศาลก็จะไต่สวนลูกหนี้โดยเปิดเผยนะครับเป็นการด่วนเพื่อทราบกิจการของลูกหนี้เหตุผลที่ทำให้มีหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับ ตลอดจนถึงความประพฤติของหนี้ได้กระทำหรืองดเว้นการกระทำนะครับผมซึ่งเป็นความผิดตามพรบนี้หรือกฎหมายอื่นเกี่ยวข้องหรือเปล่าครับเช่นอาจจะมีการกฎหมายภาษีอากรหรือกฎหมายอื่นที่เป็นเหตุ ให้โกงเจ้าหนี้นะครับผมศาลก็จะพิจารณาตามนี้นะครับผมว่า อาจจะปลดลูกหนี้จากเป็นล้มละลายหรือไม่ภายใต้เงื่อนไขที่ศาลกำหนดนะครับผมศาลพิจารณาหรืองดการไต่สวนลูกหนี้โดยเปิดเผยก็ได้นะครับผม เราจะเห็นนะครับผมว่าการประนีประนอมนะครับผม การประนีประนอมเขาเรียกว่าการประนอมหนี้นะครับก่อนล้มละลายนะครับผม ก็ต้องให้มีการประชุมเจ้าหนี้นะครับผม แล้วก็ให้ศาลไต่สวนเปิดเผยสิ่งที่จะให้ลูกหนี้ล้มละลายหรือไม่ครับผมสิ่งเหล่านี้ก็เป็นความรู้ที่ให้มาเผื่อท่านนะครับผม ทราบถึง ได้มีใครล้มละลายก่อนเกี่ยวกับการทำธุรกิจก็จะเป็นประโยชน์ที่สามารถนำมา ประกอบได้นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมทนายความดวงรัตน์ทนายความในทีมดร.กิตติศักดิ์ทนายวิถีพุทธขอกล่าวกับท่านว่านะครับหากท่านไม่รับความเป็นธรรมแล้วยากจนนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อและที่สำคัญ ขอขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีครับ สุดท้ายนี้ผมทนายดวงรัตน์ ในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับ